วันนี้ครับเรามากินยำปูม้าแบบสดๆเลยมาทุกคน
อืม
นี่ครับเขาก็จะแบบโอ้ย ปูม้า
อืมอร่อยจัด
สวัสดีครับผมนี่อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
อ่ะ เหมือนครับ
วันนี้ครับเรามากินยำปูม้าแบบสดๆเลยจานนี้นะครับสองร้อยบาทมีปูม้ามาเป็นฟาร์ม
อืม อ่า ใช่ อืม
ฟาร์มอะไร
ฟาร์มไก่ที่คลอดออกมาเป็นปูม้าเพราะว่ามันมีจากไข่เมล็ดพันธุ์พืชมา
โอเค
ครับผม
กวนตีนขมับแม่ง
วันนี้เราจะมากินปูม้าสดๆแซ่บๆเลยนะครับสั่งบอกว่าเผ็ดน้อยแต่ไม่รู้ว่าจะเผ็ดมากหรือเผ็ดน้อย
อ้าว ดูจากสีแล้ว
ก็น่าจะ
เผ็ด
จะกินได้ไหมเนี่ยไม่เป็นไรลองดูนะยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดคอมเมนต์ให้พี่เสือด้วยนะครับมาเดี๋ยวผมจะชิมให้ดูก่อน
ก็ลองอ่ะ ใช่ครับ
มันคือปูม้าสด
ขออนุญาตปัดเปก่อน
มาทุกคน
อืม
อืม อร่อยเฉย
เยคี อืม
อืม
น่าจะอร่อยแหละ
เอาเลย เอาเลย
คือแซ่บเลย
เอาเลยกินเลยที่เหลือเอาเลยกินเลยที่เหลือ
เอา
ยอม <laughs> แซ่บครับผมแซ่บแซ่บ
ขออนุญาตแล่มเลยนะครับ
มาขออนุญาตใช้มือนะครับทุกคน
แล้วนี่เราต้องแกะกระดองมันไหมพี่
แล้วแต่แกะเลยมานี่ครับ
เฮ้ยนี่ไง
อืม
ก็แกะอย่างนี้ใช่ไหมโอ้
อืม
นี่ครับขออนุญาตจ่อมแบบนี้นะครับแล้วก็ หืมอืม
อร่อยนะทุกคน
อร่อย กินไม่ค่อยเป็นด้วยอย่างนี้ขออนุญาตชิมอะไรดี บักม่วง
นี่ครับเขาก็จะแบบโอ้ย ปูม้า
อืมอร่อยจัด มันมี
นี่ครับทุกคน
มีหนามด้วย
อืม อืม อืมฮะ
กินไม่เป็น
ไม่ค่อยเผ็ดไม่ค่อยเผ็ดมาก
มันต้อง ไม่กินไม่เป็นมันต้องกินอันไหนอะ
นี่กินอย่างนี้อันนี้นี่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 กระดองมันเนี่ยเอออันนั้นแหละ
อ๋อ อ๋อแล้วก็ล่ำเลยใช่ไหม
เออล่ำเลยกันเลย
อือหือ
เป็นไง
อืม ครับ รู้จัก
นี่ครับ
คุณยายกินบักม่วงหน่อย
ทุกคนดูอืม อืม อืมแซ่บแซ่บ มาครับทุกคนเว้ยแซ่บครับ นี่ครับสดน้ำหน่อย
อือหือ
อืม พูดคุยกันได้นะครับใครที่ดูไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะ
เอ้า
นี่ครับ
อาหารพื้นบ้าน
อืม
แต่ว่าตอนนี้กินไม่เป็นหรอ
อืม
นี่ครับ จ้วมเข้าไปตรงนี้ครับ
พี่เสืออยากรู้ว่าคนที่เป็นเซียนกินยำปูมานะเนี่ยอย่างเงี้ยเขากินไหมยังไงหรือหรือยังไงกระดองมันได้กินไง
เออ ผมก็งงเหมือนกัน มันเหมือนไอ้นั่นไหมที่เรากินอะ
หรือว่าเรากินได้แค่ตรงนี้มันอ่ะเนี่ยตัวอย่างเงี้ยตรงเนี้ยหรือว่ากินได้แค่นี้หรือว่ายังไงบอกผมหน่อยนี่
ปูรัสก้า อือหือ
อืม อืม
ผมว่าอันนี้มันก็มีเนื้อนะแต่แค่เราน่าจะแกะกินไม่เป็นเองอ่ะ
ต้องทุบ
อืมถูก
เนี่ย จัดเลยหอมดงหอมแดงน่ะกินหมดแหละเกิดมาเป็นลูกอีสานนะผม
ครับผม
กินเลยเบิร์ดสุยางครับ อือหือ
อืม
อืม มาครับ อือหือ
อืม ครับอืม
เหมือน เอ เอส เอ็ม อาร์ เลยเนี่ยกระดองเขากระดองเขาไม่มีอะไรเลยนะเนี่ยกินยังไงอ่ะโกยเหรอ
คือ ใช่หรือเปล่าไม่รู้
โอ้ยปูมะม่วง
อ่าล่ำเลยนี่ครับของผม ผมจะกินแบบนี้ อืม
กินอย่างเดียวเลยไม่พูดอะไรเลย
อ่ะ
มีเรื่องอะไรเล่าไหมวันนี้
วันนี้เหรอครับ
ไปวันนี้ไปเรียนมาเป็นไงบ้าง
อ่า วันนี้นะครับคือเอาจริงๆอ่ะผมไปเรียนอ่ะผมรู้เรื่องอยู่แล้วครับเพราะว่า
อืมพอละเปลี่ยนเรื่อง
อ้าวไงพูดเนี่ยสรุปไม่พูดไม่พูดนี่
เล่าเรื่องผีดีกว่า
ครับผม
อืม
อืมไม่เคยเจอ
อืม
อืมไม่เคยเจอ
ไม่เคยเลยเหรอ
อืม
ไม่แบบคลับคล้ายคลับคาไหมหรือว่าฟังแบบพ่อแม่เล่าต่อมา
อืมไม่มี
ไม่มีเลย
ไม่มีเลย
แล้วกลัวผีทำไม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
เออไม่เคยเจอแล้วกลัวทำไม
ก็มันแบบถูกปลูกฝังมา
ปลูกฝังว่า
ว่าแบบว่าเออระวังดึกดื่นเงี้ย
ใครใครปลูก
ก็พวกแบบว่าคนสวนคนอะไรไงเวลาเขาปลูกมันปลูกนู่นปลูกนี่มันก็ ขึ้นดกอยู่
ใครปลูกฝังเองมาให้กลัวผี
อ๋อเป็นครอบครัวครอบครัวผมก็ชอบหยอกล้อตอนเด็กนั่นแหละตอนเด็กก็อยากออกไปซื้อขนมตอนคืนก็
อืม
พ่อแม่ก็เอ้ยระวังโดนผีกินตับกินตับเด้อ
ผีไม่กินตับหรอก
แล้วทำไมอ่ะ
กินไส้
อือหือ
อืม
อืม อุ้ย
ต้องทุบโคตรอร่อยกล้ามมันน่ะ
นี่เหรอ
ต้องใช้สากกระเบือทุบ
งั้นรออะไรอยู่
ให้มันแตกหรือไม่ก็ต้องใช้กรรไกรตัดหรือไม่ก็ใช้ฟันเลยเดี๋ยวผมลองใช้ฟันหน่อย
สรุป
แต่เสี่ยงว่ะ กลัวฟันหักกลัวฟันหลอ อืม
อืมจบจัด
อืม อืมแสบครับต้องมีต้องมีของมาทุบอะ
เอาสากไหมล่ะ
ได้ มาครับทุกคน ดูแล้วต่อไปเวลามีเมนูอร่อยๆใช่ไหมอยากจะกินแล้วก็โทรหา เอฟ ซี ใครอยากร่วมเล่าเรื่องผีอะไรเงี้ยเออกินไปแล้วก็เล่าไปเงี้ยอยากอยากอยากฟังมีใครอยากร่วมเล่าเรื่องผีไหมครับลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะครับ อืม
มาแล้วครับสากกระเบือเรือรบผมจะลองเคาะดู
มันกินได้ไหมเนี่ยปูข้างในเนี่ย
ไม่รู้อ่ะผมไม่เคยกิน
นี่ครับหอมแดงหอมแขก
หายมันเละหมดแล้วมั้งเนี่ย แกะอย่างนี้ใช่ไหม
ได้ปูกี่ตัวเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
เยอะอยู่นะ
เจ็ดตัว
แต่แค่ กินไม่เป็นเฉย
อืมทุกคน นี่ครับ
กินไม่เป็นอยู่ดีหรอ
มีแต่คนถามหาบอมเลยอะ
เห็นมันอยู่เห็นมันอยู่วันนี้
ที่ไหน
ตึกสามัญ
เหรอ
แม่งเดินมาเดินมาบอกแล้วมันเรียกชื่อแม่ผมอะ
อืม
มึนไหมล่ะ
บอกว่าอะไร ได้คุยกันไหม
<laughs> ผมก็หันไปมันก็เดินไปเขานั่งอยู่กับผู้หญิง
นั่งอยู่กับสาวป่ะ
อืมสองคนสาวตำรวจ
เอากับเพื่อนมั้งใช่ไหม
อืม
ถามมันที่เมื่อไหร่จะมาหาพี่
จักมันหรอก
ไม่มันไม่ดูคลิปเราแน่เลย
อืม
อืมทุกคน แซ่บมาก ดูครับ เอ็งมานอนบ้านพี่เคยเจอเรื่องอะไรแปลกๆไหม เคยไหม
<laughs> ไม่เคย เคยแต่ตอนที่พี่เอาไฟมาจ่อผมตกใจหมดหัวใจอยู่ที่ตะตุ่มอ่ะ
วันที่ปาล์มกับตีมาอยู่
อ่า
วันที่แก๊ง เอ็น ที ครับมาบ้านพี่เสือที่มาตามพี่เสือเนาะที่มามาหาพี่เสือแล้วก็พี่เสือก็เลยไปหาพี่ปาล์มที่ปาจีนเนาะ
อ่า อ่า
วันนั้นอะ
ครับผม
เหมือนเขาได้ยินทุกคนเลย
ได้ยินเหรอ
เสียงผู้หญิงข้างนอก
อืมหนักเลย
แต่เข้ามาในบ้านไม่ได้นะอยู่ข้างนอก
ใช่ครับ
ก็คิดว่าแบบคนข้างบ้านคนอะไรไม่มีไม่เคยมีเสียงดงเสียงเด็กอะไรกลางคืนไม่เคยมีแต่พวกเขาได้ยินกันหมดเลย
อืม
อืม ขนลุกเลย
อืมแต่ว่าผมไม่เคยได้ยินเพราะว่า
เขาอาจจะมาเยี่ยมเยียนไง
ถูกเพราะว่าเขาแบบคนต่างถิ่นเงี้ย
อืม บางทีอาจจะมาหาเองแหละแต่ว่าเองหลับทุกวันอ่ะเองไม่เองเองแบบไอ้นี่ไง
<laughs> ดูแกพูดอ่ะ
เขาอาจจะมาหาเองทุกวันแต่ว่าเองหลับสนิทไงเองก็เลยไม่เห็นจริงๆอาจจะแบบนั่งดูเองอยู่อะไรเงี้ยเหมือน
อืม นั่นเหรออันนี้ขออนุญาตวันนี้ไม่นอนแล้วนะ
ฮะ
กลับไปนอนบ้านดีกว่านะครับ
เข้าบ้านพี่ไม่ได้
อืม
อืมแต่เขานั่งดูเองจากข้างนอกบ้านไงนั่งแบบมองเข้ามา คือเหมือนนอนจ้องเองอ่ะ
อืม พูดไป กินยังไงเนี่ยพวกแบบเนี้ย
ก็ดูดเมื่อกี้แหละดูดเนื้อแหละเหมือนมันตอนมันสุกอ่ะก็แค่แบบเนี่ยดูดกล้ามมันอ่ะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
อ่า อืมเป็นเมนูแรกเลยที่กินไม่อิ่ม
มันน้อยเนาะ
เออแทบจะไม่อันนี้เลย
อืมคน
มันจะเยอะแค่ไอตัวเนี้ยครับมันจะแบบดูดุบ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 อ่ะ
ตัวมัน
อืม
ทุบพี่หน่อยดิ นิดนึง นี่แค่นี้พอ
ปึ๊บแล้วก็
ก็บีบมันแตกนี่เนื้อ อือหือ
ขออนุญาตทุบบ้างนะ
อือหืออร่อยอร่อยอร่อยมันเป็นปูสดนะครับผมสดๆเลย
ใช่
น่าแต่มันดิ้นไม่ได้แล้วผมโดนทุบหลายคนอาจจะถามว่าพี่เสือแบบทำคลิปง่ายไปหรือเปล่าไม่ง่ายนะครับ
ใช่ทุกอย่างมีต้นทุนนะครับกว่าจะทำนู่นทำนี่อีกนะครับ
ไม่เอาจริงๆคือตอนเนี้ยถ้าจะทำคลิปแกล้งไม่รู้จะแกล้งอะไรน้อง
ถูกเพราะว่าเอาตรงๆนะทำคลิปแกล้งมาตั้งกี่ปีละ
ใช่ทำคลิปแกล้งมาเยอะทุกคนอยากจะบอกว่าตอนเนี้ยพี่เสือพี่เสือคิดหลายๆอย่างมากๆเลยแต่ว่าด้วยหลายๆเรื่องนะครับ
ใช่
ยังไงก็พยายามจะหาเมนูที่น่ากินน่ากินมาให้ทุกคนแล้วก็พยายามที่จะกลับไปแกล้งนะครับแต่พอพี่เสือกลับไปทำคลิปแกล้งคนดูก็วิวน้อยกว่าคลิปกินอีก
ถูก
อะไรเงี้ยครับทุกคนแต่ว่าตอนนี้มี plan นะครับผมอยากจะทำคลิปเที่ยว
อ่า
อยากจะทำคลิปเที่ยวทุกคนอยากดูคลิปเที่ยวไหมครับ
ยากครับ
เออเดี๋ยวอาจจะไปเที่ยวกับเหมืองก็ได้แต่ว่าคลิปเที่ยวมันจะยากหน่อยเพราะว่าเราต้องเดินทางไปหลายที่อะไรอย่างเงี้ย
ถูกใช่ครับ
นะทุกคนอยากดูไหมถ้าอยากดูยังไงคอมเมนต์มาหน่อยนะคอมเมนต์มาบอกได้เลยนะครับว่าเอออยากดูแบบรายการเที่ยวถ้าเป็นรายการเที่ยวอาจจะแปลกไปเลยทีเนี้ยพี่เสือก็จะพากินพาเที่ยวแบบไปเที่ยวที่ไหนที่นั่นมีอะไรกินรีวิวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับก็จะเป็นอีกแนวไปเลย
ใช่ใช่ก็จะเป็นแบบเที่ยวไปคุยกันไปอะไรเงี้ยคลิปอาจจะยาวหน่อย แสบน้ำหูน้ำตาแตกพี่น้องเอ้ยวะยังไงคอมเมนต์มานะครับอยากดูคลิปเที่ยวไหมนะครับไปสำหรับวันนี้ไปแล้วครับทุกคนบ๊ายบาย
ใช่ครับ Love you.
สวัสดีครับ